แบทแมนอะไรวะโอ้เข้าไปแล้ว
นี่ฉันขอยืมไม้เท้าในสักวันสองวันหน่อยได้ไหม
แน่นอนข้าไม่เห็นว่าเก็บกับเจ้าแล้วจะเป็นภัยตรงไหนดีกว่าเอามันกลับไปที่แอสการ์ดอีกมั้ง
อย่าให้มันค้นคว้าไม้เท้านะเว้ย ทอนายเคยบอกว่าทำแบบนี้มันอันตรายแต่สิ่งที่ฉันเห็นก็คือนายแก้ผ้าลงไปในอ่างเองนะ มันอันตรายตรงไหนวะเนี่ย
ข้ากำลังเห็นพ่อ
โอเคกูไปละ
เราต้องทำอะไรสักอย่างมีใครรู้วิธีการหยุดรถไฟที่กำลังวิ่งบ้าง
ฉันจัดการเอง ฉันคือเพื่อนบ้านที่แสนดีของจักรวาลมาเวลสไปเดอร์แมน
เจ๋งสุดได้แค่นี้เหรอ
นี่คือเจ๋งสุดที่ข้าทำได้ สิ่งที่ข้าต้องการคือให้พวกแกทั้งหมดมาสู้กับพวกข้าทั้งหมด
เด็กทั้งสองคนนั้นคือลูกของฉัน
ฮะ
และพวกเราถูกเรียกว่ามิวแทน
แต่นี่คือฉากจบที่ควรจะเป็น
เดี๋ยวหยุดกันทำไม
ข้านึกว่าเจ้าจะหยุด
ใช่ฉันนึกว่าพวกเราหยุด
งั้นก็ต่อซะสิ
โอเค
ไอ้พวกเด็ก
สุภาพหน่อย
แล้วอันตอนผู้แข็งแกร่งก็ตู้มแล้วเลยช่วยโลกไว้ได้ อีกครั้ง
พวกเรา
ใช่แล้ว
เจ๋งเลย
พวกเราชนะ
ยุคของ Ultron จบแล้ว
แบบนั้นกูไม่เรียกว่ายุคหรอก
แค่เรียกว่าอาทิตย์หนึ่งก็หรูแล้ว
เหมือนกับชัยชนะเล็กน้อยของอันตรอนมากกว่า
ใช่นี่แหละสไตล์เรา
ลองคิดภาพสิถ้าอันตรอนหลุดออกมาตัวหนึ่งและขับยานยิงเราล่ะมันจะเป็นยังไง
เราคนหนึ่งอาจจะตายได้นะ ยอมไม่ได้หรอกงั้นน่ะ
งั้นก็ยินดีด้วยกับชัยชนะครั้งนี้นะ นายหยุดตัวร้ายได้ด้วยการสร้างหุ่นที่ดีและบริสุทธิ์แถมยิงเลเซอร์ได้มีสีแดงแล้วก็สีเหลือง แถมยังบินได้อีก <coughs> คุ้นๆนะเนี่ย
นายจะถามว่าฉันหลังเลือดได้ไหมหรือเปล่า
ไม่ แต่ไอหมอนี่โดนแน่
มันพยายามจะหาเรื่องฉันน่ะแต่มันไม่ได้ผลหรอก
ได้ผลซิ นายหลังเลือดแน่
แบบเดียวกับพ่อแม่มึงหรือเปล่า
โอ้
โกรธเพื่อน
ว้าวว้าวว้าวใจเย็นก่อนทุกคนคงไม่ต้องการ Civil War หรอกนะ
ไม่ไม่
ไม่พวกเราเป็นเพื่อนกัน
สงครามมันแย่
ฉันว่าก็ฟังดูเจ๋งดีนะ
เฮ้ เธออยากรู้ความลับของฉันไหม
ฉันไม่ค่อยอยากอะ
เหรอ สำเนียงเธอดูแย่นะ ฉันทำให้มันดีขึ้นได้นะ โอ้ เดี๋ยว ผมจะบอกแล้วนะ เพราะว่าฉัน กลัวค้างคาวค้างคาวเต็มไปหมดเลย เอามันออกไป ออกไป น่ากลัวจริงๆ
ได้ เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ใช่แน่นอน เพราะถ้านายอยากทำงานที่นี่นายต้องฟังคำสั่งของฉัน เอาละงั้นก็โดดส้วมซะ ใช่ ฉันสัมผัสได้ถึงความโกรธของนาย